ใช้มาตลอดตลอดนะคะ แล้วก็พูดตลอดตลอดนะคะ คนแชร์กันแบบ ห้าร้อย หกร้อย แชร์แบบงงมากแม่ ถูกและดีนะคะ เอาเป็นว่ารักแร้ขาวก็น่าค่ะ ชอบมากสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะ จะขอมาเอาใจนะเพื่อนๆคนไหนที่ชอบของถูกและดีนะที่มีขายในเซเว่นนะคะ ซึ่งวันนี้เนี่ยเราจะมารวม item ที่เราใช้แล้วชอบมากๆนะคะ ประจำปีนะคะ ขอบอกได้เลยนะคะว่ามีค่อนข้างเยอะมากๆนะคะ ก็เดี๋ยวมาดูกันเลยนะคะว่ามีอะไรกันบ้างนะคะสำหรับตัวแรกนะคะจะเป็นนี่เลยจ้า Clear Note Acne Clear Solution Facial Cleanser นะคะ ซึ่งจะเป็นโฟมล้างหน้านะคะ มาในรูปแบบซองแบบนี้เลย เขาจะมีแบบหลอดนะคะ ที่ขายตามวสันต์นะคะ หรือว่าห้างต่างๆนะลองไปดูกันได้นะคะจะเป็นแบบนี้ แต่ว่าแอมอะมาลองแบบซองแล้วชอบมากทุกคน เพราะว่าเวลาที่เราไปต่างจังหวัดหรือไปนู่นไปนี่แล้วเราลืมแบบโฟมล้างหน้านะคะ ก็ซื้ออันนี้นะ ช่วยนะคะ ให้ผิวกระจ่างใสมากขึ้นไม่แห้งตึงนะคะ แล้วก็ลดการเป็นสิวนะคะ รวมถึงนะคะ ช่วยลดนะพวกรอยแดงนะคะ หรือว่ารอยสิวด้วย แล้วก็ลดความมันนะคะ คนผิวแพ้ง่ายหรือว่าคนเป็นสิวเนี่ยสามารถใช้ได้นะ ซึ่งเขาจะไม่ใส่นะคะสารที่ก่อให้เกิดการระคายเคืองทั้ง เจ็ด ชนิดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสเตียรอยด์นะคะ น้ำหอมแอลกอฮอล์ พาราเบนหรือว่าอื่นๆนะ ใครที่ผิวแพ้ง่ายมากๆ แนะนำนะคะว่าน้องคนเนี้ยใช้ได้ทั้งเช้าแล้วก็เย็นเลย แล้วก็มีสารบำรุงด้วยนะ คือเอาจริงว่าโดยส่วนตัวจะเป็นคนที่ชอบใช้ cleansing ใช่ไหมคะ ก่อนที่จะล้างหน้า แต่วันนั้นเนี่ยก็คือแต่งหน้าปกติเลยทุกคน แล้วก็ใช้อันเนี้ยล้างหน้า สรุปว่าล้างอะสะอาดมาก แต่ว่าถ้าเกิดว่าใครเป็นสิวอะแอมแนะนำนะคะว่าให้ใช้ cleanser ปกตินะ แล้วก็ค่อยใช้โฟมล้างหน้านะคะ จะเป็นการ double clean ได้ดีกว่านะทำให้ไม่เกิดสิวอุดตันนะทุกคน แบบซองที่ขายในเซเว่นเนี่ยแอมซื้อมา ห้าสิบเก้า บาทนะคะ ก็มาในขนาดแบบจุกๆนะ อีกอันนึงนะที่แอมชอบนะคะของ Clear Note เนี่ยจะเป็นตัวมาสก์ค่ะ ซองสีชมพูขาวค่ะ อันนั้นอะเหมาะสำหรับคนที่เป็นสิวเซียนเยอะๆนะคะ หรือว่าใครที่แบบอยากพอกหน้าแล้วก็อยากดีท็อกซ์ผิวนะคะ อันนั้นก็ดีเช่นกันนะ แล้วก็ราคาไม่แพงด้วยนะคะ มาต่อกันนะคะที่ชิ้นที่สองกันบ้าง ชิ้นที่สองเนี่ยอันนี้นะคะจะเป็นเซรั่มที่หลายๆคนนะคะ รีวิวกันไว้เยอะมาก และแอมก็ใช้แล้วชอบเช่นกันนะคะ ซึ่งเราเนี่ยเคยใช้ไปในแบบคลิปวิดีโอแต่งหน้านะคะ หรือว่าในไลฟ์นะคะ นั่นก็คือน้องคนนี้จ้ะ Smooto Tomato Collagen White Serum นะคะ ซึ่งอันเนี้ยเขาจะเป็นเซรั่มตัวดังนะคะของ Smooto ที่หลายๆคนใช้กันนะคะ เพราะว่าเขาเขียนมาเลยนะคะ ด้านหน้าว่าผิวกระจ่างใสออร่าไวนะคะ สิบ เท่านะ หนึ่งซองนะคะ เหมือนกับใช้แบบมะเขือเทศนะคะ ญี่ปุ่นไปเลย สิบ ลูกนะ เนื้อเขาเนี่ยจะแบบเบาๆทุกคน จะเป็นเนื้อแบบนี้เลยนะคะ ซึ่งราคาน้องคนนี้เนี่ยแค่ สามสิบเก้า บาทเท่านั้นเองนะทุกคนเนี่ย เวลาทาไปนะคะ ก็จะซึมเข้ากับผิวนะ ใครนะคะที่ผิวแพ้ง่ายนะคะ ก็สามารถใช้ได้นะคะ เขาจะไม่ทำนะให้แบบพวกเมคอัพนะคะ หรือว่าอะไรเนี่ยมันๆระหว่างวัน แอมเห็นนะคะ น้องๆใน Facebook อะไรอย่างเงี้ย ก็มาคอมเมนต์ตัวนี้กันค่อนข้างบ่อยนะ จริงๆสมูทโตะเขาจะมีอีกตัวหนึ่งนะคะ จะเป็นเจ้าตัวแบบเจลว่านหางจระเข้นะที่แอมใช้ไปใน How to นะทุกคน จะบอกว่าอันนั้นอะแอมจะชอบแบบโบกหนาๆนะคะ กลางคืนก็คือพอกหน้าไว้เลย แล้วก็อย่างเวลาที่แอมไปโดนแดดหรือไปตากแดดอย่างเงี้ย ก็จะชอบแบบทาผิวไว้ด้วยเช่นกันค่ะ คือ ถูกและดีนะคะชอบมากๆเลยนะคะใครที่แบบอยากผิวกระจ่างใสนะคะก็แนะนำเป็นน้องคนนี้เลยนะคะมาถึงอันต่อมานะคะ nami แอม Fresh นะคะเจจูวิตามินซี Brightening Gel นะคะอันนี้เนี่ยเขาเขียนมาเลยนะคะว่าสามารถใช้ได้แบบเก้าวิธีในหนึ่งเดียวนี่นะคะจริงๆแอมเคยทำคลิปแยกไปแล้วนะคะเดี๋ยวจะแปะรูปไว้ให้เลยนะคะเขาจะเป็นเนื้อแบบเจลเจลส้มๆแบบนี้ทุกคนซึ่งเวลาที่ทาไปเนี่ยเขาจะซึมเข้าผิวง่ายนะคะสามารถทาได้นะคะทั้งแบบหน้าแล้วก็ตัวเลยนะเป็นส้มนะคะจากเกาะเจจูนะคะที่ช่วยผิวเนี่ยกระจ่างใสแบบเร่งด่วนนะคะเป็นอะไรที่ดีนะแนะนำอีกวิธีใช้หนึ่งนะคะไม่แน่ใจว่าคนอื่นเขาเคยแนะนำหรือเปล่านะก็คือแอมนะคะจะชอบใช้เจ้าตัวนี้นะคะผสมนะกับเบกกิ้งโซดานะคะหรือว่าน้ำตาลก็ได้ในการเอามาขัดนะคะบริเวณรักแร้นะคะหรือว่าข้อศอกนะขัดเสร็จแล้วนะคะก็ล้างออกได้ตามปกติซึ่งแบรนด์ nami เขาก็ทำสกินแคร์ออกมาได้ดีนะคะแล้วก็ซึมเข้าผิวง่ายให้เหมาะกับอากาศเมืองไทยนะคะที่มันร้อนนะเพราะว่ามันจะเป็นเนื้อเจลนะคะอันนี้เนี่ยราคา สี่สิบเก้า บาทนะจ๊ะมาถึงตัวที่สี่กันบ้างนะคะอันนี้นะคะจะเหมาะสำหรับใครนะคะที่มีปัญหาฝ้ากระนะคะโดยเฉพาะเลยในเวลาที่แอมทำไลฟ์อย่างเงี้ยคนจะชอบถามว่าพี่คะขอตัวเซรั่มได้ไหมขอแบบเป็นตัวที่แบบราคาเบาๆที่แบบเน้นฝ้ากระนะคะแอมก็จะเน้นย้ำตัวนี้ตลอดเลยเป็นตัวที่ชอบมากๆนะคะก็จะเป็น Best Korea นะคะอันนี้เขาจะเป็นรุ่นมะเขือม่วงนะคะจะเป็นซองสีม่วงๆแบบนี้นะรุ่นนี้เนี่ยเราเคยทำคลิปแยกไปแล้วเหมือนกันนะคะเขาจะเน้นนะคะเรื่องสลายฝ้ากระนะคะแนะนำว่าให้ใช้แบบต่อเนื่องนะคะสองอาทิตย์ขึ้นไปนะคะจะเห็นผลอย่างชัดเจนอันนี้เนี่ยราคา สี่สิบเก้า บาทนะคะเป็นเนื้อแบบใสๆแบบนี้นะคะนี่เป็นเนื้อแบบนี้นะซึ่งจะซึมเข้าผิวง่ายนะคะแล้วก็ไม่เหนียวเหนอะหนะด้วยนะเราก็สามารถใช้แบบตัวนี้เสร็จแล้วก็ทาครีมต่อได้เลยนะคะหรือว่าจะใช้เดี่ยวๆก็ได้นะมะเขือม่วงเนี่ยเขาจะช่วยลดนะคะพวกแบบกระฝ้าจุดด่างดำนะคะแล้วก็ยังมีนะคะเป็นกิกกะไว้นะคะรวมถึงพืชนะคะที่ให้ความกระจ่างใสเนี่ยอีกเจ็ดชนิดนะคะเรียกได้ว่าอัดเต็มมากๆเลยนะตอนที่แอมนะคะทำรีวิวเจ้าตัวนี้เนี่ยก็คือปัญหาของแอมนะคะจะไม่ค่อยได้แบบเจอปัญหาฝ้ากระเท่าไหร่แอมก็เลยส่งอันนี้นะคะไปให้พี่เนี่ยที่เขาเป็นแบบฝ้ากระที่ชัดๆนะคะไปให้เขาใช้เจ็ดวันแล้วก็สิบวันนะคะสรุปว่าพี่ทั้งสองคนนะคะฝ้ากับกระเนี่ยจางลงจริงทุกคนเออก็ลองไปดูกันนะเพราะว่าราคาแบบไม่แพงเลยนะคะถ้าเกิดมีใครใช้ตัวไหนที่แอมรีวิวยังไงนะคะแล้วดียังไงก็มาเมนคุยกันได้นะหรือว่าตัวไหนที่แอมไม่ได้หยิบขึ้นมาพูดอย่างนี้ก็สามารถมาเมนคุยกันได้เช่นกันนะคะเพราะว่าอยากอ่านคอมเมนต์นะมาถึงตัวที่ห้ากันบ้างนะคะตัวที่ห้าเนี่ยเป็นตัวที่เราใช้มาตลอดตลอดนะคะแล้วก็พูดตลอดตลอดนะคะเกี่ยวกับเรื่องจุกแร้นั่นเองนะคะก็จะเป็นกวนอิมนะคะราคาสิบสี่บาทเนาะจริงๆกวนอิมเนี่ยเขาไว้ใช้สำหรับทาหน้านะทุกคนเช่นใครที่แบบมีพวกรอยสิวรอยดำหรืออะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าแอมเอามาทารักแร้นะคะก็จะทาน้องเขาไว้นะคะตอนกลางคืนนะใช้แล้วรักแร้มันขาวขึ้นจริงและรักแร้คือเรียบเนียนด้วยอันนี้แอมทำหน้าอกนะคะมันก็จะมีแบบรอยทำหน้าอกนะแต่ตอนนี้แทบจะไม่เห็นแล้วนะทุกคนเอาเป็นว่ารักแร้ขาวกว่าหน้าค่ะถ้าใครมีรอยดำตามแบบก้นหรืออะไรเงี้ยเราก็เอาทาได้หมดเลยนะเพราะว่าเนี้ยเขาช่วยแบบว่าให้ผิวมันดูขาวขึ้นจริงอะ อันนี้คือใช้แบบมานานมากตั้งแต่รุ่นแม่แล้วนะคะ ต่อมานะคะก็จะมาเข้าโหมดรองพื้นกันบ้าง ไม่ใช่รองพื้นสิต้องเรียกว่า บี บี นะ บี บี นะคะ ตัวแรกที่เราจะพูดถึงนะคะ เรียกว่าเป็น บี บี ในตำนาน รีวิวแบรนด์นี้ตลอดเลยนะ ตั้งแต่รุ่น ซี ซี เข้า บี บี ดี ดี อะไรต่างๆนะคะ ก็รีวิวตลอดนะคะ นั่นก็คือแบรนด์ nami นั่นเองนะจ๊ะ nami Makeup Pro นะคะ บี บี Wet to Powder นะคะ เอส พี เอฟ สี่สิบ พี เอ บวกบวกบวก เอส พี เอฟ รุ่นเก่าเนี่ยรู้สึกจะน้อยกว่านี้นะคะ แต่ว่ารุ่นนี้ก็อัพมานะคะ เป็น เอส พี เอฟ สี่สิบ นะคะ แล้วก็เขาเขียนมาหน้าซองชัดเจนเลยนะคะ ว่าเป็นสูตรใหม่แล้วก็คุมมันกว่าเดิมนะทุกคน อย่างใครนะคะที่มีปัญหาหน้ามันและยังไม่เจอ บี บี ที่คุมมันนะ แนะนำว่าน้องคนนี้คือดีมาก คุมมันติดทนยาวนานนะคะ แล้วก็มีกันแดดในตัวนะ เขาจะมีนะคะเป็นเบอร์ตรงนี้นะคะ เขาจะมีเบอร์สองเบอร์สามเงี้ย แต่ว่าตัวแอมเองแอมจะใช้เป็นเบอร์สามนะ เพราะว่าผิวแอมค่อนข้างแทนนะคะ แล้วก็เนื้อ บี บี ของเขาเนี่ยจะออกไปทางโทนเหลืองนะ ผิวแทนสามารถใช้ได้นะคะ ไม่วอกไม่ลอยนะคะ แล้วก็ไม่เทานะ รวมถึงเกลี่ยแล้วเนี่ยเนียนสนิทนะคะนะ แล้วก็กันน้ำกันเหงื่อตลอดวันนะคะ ถ้าเกิดว่าใครหน้าแห้งอ่ะแนะนำว่าใช้ตัวเดียวก็รอดนะคะ แต่ถ้าเกิดใครหน้ามันหรือว่าผิวผสมเหมือนแอนอย่างเงี้ยแนะนำว่าใช้น้องคนนี้เสร็จนะคะ แล้วก็ตบทับด้วยแป้งฝุ่นนิดนึงก็โอเคแล้วนะคะ เขาเขียนมาเลยนะคะ ด้านหลังนะคะว่าคุมมันกันเหงื่อนะคะ ไม่เหนียวเนื้อหนาปกปิดริ้วรอย ปกปิดรอยสิวนะคะ แล้วก็รูขุมขนรวมถึงกันแดดนะคะ แล้วก็ให้หน้าแมทเป๊ะตลอดวันนะคะ ราคาเนี่ยจะอยู่ที่ สี่สิบเก้า บาทเท่านั้นเองนะคะ ลองไปดูกันได้นะคะ เรียกว่าเป็นแบรนด์ที่เราใช้บ่อยมากๆจริงๆนะคะ nami มาอีกตัวหนึ่งนะคะ จะเป็นรองพื้นกันบ้างนะคะ อันนี้ก็จะเป็นรองพื้นที่สีอะผิวแทน ซึ่งแบบปกติก็จะไม่ค่อยมีเยอะ ก็จะมีเนี่ยแหละ มี nami แล้วก็อีกอันนึงที่เราชอบ Maybelline Fit Me นะคะ นี่ เป็นน้องคนนี้เลยนะคะ ซึ่งสีที่เขาขายในเซเว่นอันนี้เป็นเบอร์เข้มนะคะ จะเป็นเบอร์ สองสองแปด นะคะ ข้อดีของน้องเขานะคะ คือเขาจะให้งานผิวนะ ไม่หนาไม่โบเบอร์ผิวได้สวยนะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าใครที่ผิวขาวกว่าแอมเนี่ยเขาจะมีเป็นเบอร์ หนึ่งสองศูนย์ ทุกคนที่แบบเป็นเบอร์ขาวไปเลยนะคะ ราคาก็สี่สิบเก้า บาทนะคะ เหมาะสำหรับคนที่ผิวแบบผสมนะ แต่ถ้าเกิดคนผิวมันเนี่ยแนะนำว่าอาจจะต้องมีซับหน้าระหว่างวันบ้างนิดหน่อยนะคะ มาถึงชิ้นต่อมานะคะ ที่ชอบมาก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 เลย แล้วก็ใช้ในไลฟ์แบบบ่อยมาก แล้วทุกครั้งที่มาใช้ในไลฟ์นะ คนก็จะชอบเมนว่าพี่แอมหนูใช้เหมือนพี่เลยมันดีมากๆนะคะ นั่นก็คือแป้งพรจ้ะทุกคนนี่เป็นแป้งแบบนี้นะคะ ก่อนหน้านี้จริงๆเขาจะมีเป็นแป้งพรรุ่นสีชมพูใช่ไหมที่เป็นรุ่นแบบรุ่นดังของเขานะ แต่ว่าพอมีสีนี้มานะคะ ชอบมาก เพราะมันเป็นสี translucent ค่ะ เขาเขียนมาเลยนะคะ ด้านหน้านะว่า Blurring Filler นะคะ ซึ่งอารมณ์ที่แบบใช้ไปแล้วมันจะเบลอผิวให้ดูสวยแบบไม่ต้องใส่ฟิลเตอร์แบบ ดีมาก แล้วที่สำคัญคือเหมาะกับทุกสภาพผิวจริงๆทุกคน คุณสมบัติที่แอมชอบมากที่สุดนะ คือเอาจริงว่าแอมอะมีแป้งนะคะ ทั้งแบบ counter brand หลักพันหรืออะไรก็ตามนะ แอมรู้สึกว่าแป้งน้องคนเนี้ย การคุมมันของเขาอะ counter brand บางตัวยังสู้ไม่ได้ ไม่ได้เวอร์หรืออะไรนะ แต่คือเราใช้จริงทุกคนแล้วใช้ตลอดแบบหลายๆไลฟ์นะ ซึ่งอันเนี้ยราคาถูกมากแค่ สามสิบห้า บาทเท่านั้นเองนะคะ ในเซเว่นเบลอรูขุมขนนะคะ เนียนกริบทุกเฉดสีผิวนะคะ แล้วก็เป็นแบบ soft blur เวลาที่เราถ่ายรูปอะไรเงี้ยมันก็จะดูแบบดีนะ มีเพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่ใช้อยู่แล้วคอมเมนต์มาหน่อยว่าชอบยังไงนะ ชอบมาก ใช้รองพื้นเสร็จตบด้วยน้องคนนี้ทับก็คือจบเลย มาต่อกันนะคะที่ลิปกันบ้างนะคะ ลิปปีนี้เนี่ยจริงๆ เราก็ได้ลองหลายๆแบรนด์นะคะ แต่เรารู้สึกว่าเราชอบเนื้อสองแบรนด์นี้ทุกคน นี่ <laughs> อยากเก็บเธอไว้ทั้งสองคนนะคะ อันแรกเนี่ยก็จะเป็นของสมูทโตะนะคะ อันที่สองก็จะเป็นของ nami นะคะ สมูทโตะเนี่ยเขาจะมาในรูปแบบซองที่มาในแบบคู่นะทุกคน จริงๆแอมชอบเบอร์หนึ่งสองแต่แอมหาไม่เจอ แอมคิดว่าแอมน่าจะเอาไปไว้ในกระเป๋าไหนสักกระเป๋าแล้วมันหาไม่เจออะแอมชอบเบอร์หนึ่งสองนะ แต่ว่าเบอร์ห้าแอมก็ชอบนะคะเขาจะเป็นแบบลิปเนื้อ matte นะคะ แล้วก็แบบทาแล้วสบายปากนะคะ ติดทนนานดีนะ แล้วก็สีสวย เขาจะทาได้ทั้งตาแก้มแล้วก็ปากเลยนะ เนื้อ smooth ดีนะคะ อันนี้เนี่ยราคา หกสิบเก้า บาทนะ ส่วนอีกอันนึงนะคะ ที่ชอบเช่นกันก็คือของ nami จ้ะ ของ nami นะคะ แอมชอบรุ่นนี้ จะเป็นเบอร์หนึ่งนะคะ อีกเบอร์หนึ่งที่ชอบจะเป็นเบอร์ห้าทุกคน เนื้อดีมาก smooth เกลี่ยง่ายนะคะ แล้วที่สำคัญคือไม่ตกร่องนะ เออ ติดทนยาวนานนะคะ ก็ทาได้ทั้งตาแก้มปากเช่นกันนะคะ เป็นเนื้อแบบ creamy ทั้งคู่นะ เกลี่ยง่ายแล้วก็สบายปากนะจ๊ะทั้งคู่เลยนะ แล้วก็อีกอันที่พูดตลอด <laughs> นำเข้ามาอยู่ใน favorite แบบ of the year รู้สึกจะปีที่แล้วด้วยมั้ง ก็คือน้องคนนี้ค่ะคุณ Sit to Sit นะคะ เป็นมาสคาร่านั่นเอง สภาพก็จะเห็นได้เลยว่ายับเยินมากนะคะ แอมชอบมาก เพราะว่าล้างออกง่ายนะคะ แล้วก็ดำสนิท ปัดแล้วเนี่ยขนตายาวดีไม่เป็นก้อนนะคะ แล้วที่สำคัญเนี่ยคือแอมไม่ชอบมาสคาร่าที่มันแบบ waterproof เกินไปอะค่ะ อย่างเวลาที่เราใช้ waterproof เกินไปเนี่ย เราจะต้องมาใช้ oil ในการเช็ดออกใช่ไหม แต่ว่าอันเนี้ยก็คือใช้โฟมล้างหน้าล้างก็ออกปกติเลย แต่ไม่แพนด้าระหว่างวันนะ เพื่อนๆบางคนนะคะ ที่เขาขนตาตกมากๆเนี่ย เขาใช้อันนี้แล้วเขาบอกว่ามันแอบแพนด้าบ้างนะ แต่ว่าแอมแนะนำนะ ถ้าเกิดใครที่แบบขนตาตกอะแอมว่าใช้ waterproof ไปเลย เพราะว่ายังไงคนขนตาตกส่วนใหญ่ใช้ เครื่องสำอางที่แบบมันไม่ได้ waterproof จ๋าๆยังไงมันก็เลอะนะคะ อันนี้คือแบบแจ้งไว้ก่อนเนาะ ถ้าเกิดว่าใครที่ไม่ได้มีปัญหาขนตาตกนะคะ ไปซื้อกันโลด เพราะมัน สี่สิบเก้า บาทแล้วมันใช้ดีมากๆจริง แล้วก็เป็น favorite ของหลายๆคนด้วยนะคะ มาถึงอีกอันนึงนะคะ ที่ชอบมากเช่นกันจะเป็นกระดาษซับหน้ามันจ้า เอาจริงๆว่าโดยส่วนตัวยังแยกไม่ออกนะว่าในเซเว่นกับข้างนอกเนี่ยเขาขายสีของซับมันต่างกันหรือเปล่า แต่ว่าแอมก็จะมีทั้งรุ่นดำแล้วก็รุ่นน้ำเงินนะทุกคน แล้วมันก็จะมีอีกรุ่นหนึ่งเป็นรุ่นแบบซับมันที่มีแป้งอะค่ะ ดีมากเป็นแบรนด์ของแกบบี้นะคะ ก็จะชอบพกนะคะ ติดกระเป๋าตลอดเลย อย่างเวลาท้ายวันอย่างเงี้ย เช่นแบบแต่งหน้าตั้งแต่เที่ยงไปถึงแบบทุ่มสองทุ่มอย่างเงี้ยหน้ามันก็จะเริ่มแบบมันแหละ เวลาที่เราใช้กระดาษทิชชู่นะคะ ในการซับอะ ตัวแป้งหรือว่าพวกเครื่องสำอางมันจะชอบออกมาด้วย เวลาที่เราใช้เป็นพวกกระดาษซับมันนะคะ พวกแป้งหรือพวกอะไรเงี้ยมันจะไม่ออกมาด้วย ซึ่งหน้าเราก็จะดู matte สวยเหมือนตอนแต่งหน้าเสร็จนะ ก็เลยชอบมากนะคะในการพกกระดาษซับมัน ซึ่งอันเนี้ยเป็นอันที่แอมใช้แล้วชอบมากที่สุดนะคะ เป็นสูตรแบบ oil clear นะคะ ก็คือเช็ดน้ำมันบนผิวออกนั่นเองนะคะแกบบี้คือ the best นะคะ มาต่อที่น้องอีกคนนึงนะคะ จะเป็นมาสก์กันบ้างนะคะ นี่นะคะจะเป็นมาสก์มะขามนะคะ นี่ที่คุณแม่ใส่ป่านนะคะ มา collab ด้วยนะ เป็นของเขาค้อทะเลภูนะคะ อันนี้ราคา ยี่สิบห้า บาทนะคะ จะมีขายทั้งในเซเว่นนะคะ แล้วก็มีขายที่แบบ drugstore ในวัตสันในอะไรอย่างเงี้ยนะเขาจะเป็นมะขามแท้นะคะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ซึ่งแบรนด์นี้เนี่ยเขาจะเน้นความแบบ natural นะ หรือว่าสารสกัดที่เป็นธรรมชาตินั่นเองนะ เวลาที่แอมใช้นะคะ แอมจะเทน้องคนนี้แล้วก็ผสมกับน้ำนิดนึง แล้วก็มาทั่วหน้านะคะ เขาจะช่วยให้ผิวอะกระจ่างใสมากขึ้นนะ แต่ว่าเวลาที่เราใช้เนี่ยแนะนำนะคะว่าให้มาร์กไว้ประมาณ ห้าถึงสิบ นาที แล้วก็ค่อยล้างออกทุกคน กลิ่นมันจะแบบมะขามมะขามนิดนึงอะแต่ว่าใช้แล้วแบบหน้าใสมากจริงๆนะคะ แล้วก็สุดท้ายนะคะที่รีวิวไปแล้ว คนแชร์กันแบบ ห้าร้อยหกร้อย แชร์แบบงงมากแม่ แล้วอันเนี้ยก็เป็นขวดใหม่นะคะ ไปซื้อขวดใหญ่มานะ จะเป็นของเขาค้อทะเลภูอีกแล้วนะจ๊ะ เขาเรียกแชมพูนะสระผมนะคะ ลดอาการผมร่วง ใครนะที่แบบชอบผมร่วงมากๆอะเวลาที่คนถามในไลฟ์จะบอกตลอดเลยว่าใช้อันเนี้ยชอบมาก ตอนแรกอะแอมใช้เป็นขวดเล็กนะคะ ที่เขาไม่ขายในเซเว่น อันนั้นใช้หมดไปแล้วสองขวดนะ และอันเนี้ยเป็นขวดที่สามแล้วนะคะ ใช้แล้วผมมันร่วงน้อยลงนะ เพราะว่าปกติแล้วค่ะ เวลาที่เราใช้แชมพูอย่างเงี้ย ส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นพวก chemical ใช่ไหมคะ แต่ว่าอันเนี้ยเขาจะเป็นแบบ natural นะคะ ก็คือเป็นสูตรมะกรูดนะคะ แล้วก็ใบบัวบก ซึ่งมะกรูดกับใบบัวบกเนี่ยเขาจะช่วยให้ผมเนี่ยดกดำมากขึ้น ทำให้รากผมแข็งแรงมากขึ้น ไม่ใส่สารที่ก่อให้เกิดการระคายเคืองต่อหนังศีรษะ แนะนำนะ ถ้าเกิดใครผมร่วงเยอะๆนะคะ อันนี้คือดีมาก แล้วก็เขาได้รางวัลนะคะ นี่เป็นแบบของชีวจิตด้วยนะ ปี สองพันสิบเก้า นะคะ เออ ดีจริงก็เลยอยากบอกต่อนะ น้องคนนี้เนี่ยก็คือใช้แล้วชอบจริงนะ ไม่ได้มีการสปอนเซอร์ เดี๋ยวจะหาว่าเฮ้ย แบรนด์เดียวกันมาสปอนเซอร์หรือเปล่า ไม่ใช่สปอนเซอร์นะคะ คือชอบมากจริงๆนะทุกคน แอมจะบอกว่าครั้งที่แล้วนะคะ ที่แอมรีวิวไปในเพจนะ มีคนมาคอมเมนต์เยอะมากว่าใช้มานานแล้วนะคะ ก็นั่นแหละก็เป็นอะไรที่ถูกและดีนะคะ อยากให้แบบทุกคนไปลองใช้กัน ถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่ใช้อะไรอยู่นะคะ ที่อยู่ในคลิปนี้ หรืออาจจะไม่ได้อยู่ในคลิปนี้นะคะ แล้วอยากแบบคอมเมนต์คุยนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์มาได้เลยนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะคะ ที่ดูจนจบคลิปวิดีโอนี้เนี่ยเรียกได้ว่าจุกๆมากนะคะ ใครที่ขอของถูกและดีมาก็คือนี่จ้ะ ถูกและดีนะคะ มาให้คุณแล้วนะคะ อย่าลืมคลิกไลค์นะคะ เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ แล้วก็ฝากติดตามนะคะ ที่ใน Facebook Page นะคะ แล้วก็ ไอ จี ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่นะคะ คลิปวิดีโอหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย